ป้าคือเอาสองอันเดียวพอดีค่ะวะ ละพันกีบ
ใบเป่าห่อ
มัดพันกีบพี่น้องเนาะรวมมันนี่กะแบบแต่เก่าแห้งถือ
ไป ไปมาก
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อมื้อนี้กะ มาอยู่เตาถ่านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ ทางแม่เฒ่าเพิ่นมาแต่ อ่าหูดใบยานางพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักมัดพี่น้องเอ้ย กะเลยสิมาเบิ่งนำเพิ่นเนาะกะเป็นจังใดพี่น้องเพิ่นมัดแนวใดเนาะ <laughs> ก็เคยมัดเก็บพี่น้องแต่เก่าก็เก็บขายคือกันพี่น้องใบยานางก็แบบมันก็ง่ายเนาะ แต่ว่ามันก็แดดอยู่อีหยังอยู่แต่มันก็ง่าย มันเวียกเวียกเบ้าหั่นนะสิว่าจังใดเนาะ <laughs> เพิ่นก็พอเฮ็ดได้พี่น้องแบบ แนวอื่นมันก็สิหนักเนาะคือเฮ็ดทานอีหยังนี่ก็ถ้าว่าเฮาดุเฮ็ดน่ะก็ได้เนาะอยู่ดีกว่าอยู่ละล่าหั่นนะหน่อไม้ยังคือกันพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นบ่เห็นหุ่ง <laughs> คือมื้อนั้นแหละเนาะหาต้มก็ยังบ่ได้เลย อันนี้ก็แบบพาไปเนาะเอื้อยแอนนาเพิ่นไปพี่น้องได้ โอ้มานำกันเนาะมื้อนี้ก็
มันจะโชว์เนี่ยเบอร์น้อยช่วย
สามคนเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
อ่าเบอร์
สบายดี
สบายดีแม่เท้า
บายดี
โดยได้จักมัดเลยนะ
ได้สี่หมัดแล้ว
ได้สี่มัด <laughs> เออ
ของเฮานี่สิบ่น้อยพูดบ่โอเคติ
เดี๋ยวสิมาเบิ่ง เออ
ตัวนี้นะ
อุ้ย
ได้บ่
เบิ่งเบิ่งยานางเพิ่นพี่น้องกันเนาะ
ยังว่ามันน้อย
อ่าติดโต บรรยากาศมื้อนี้ก็กำลังแดดแดด
โอ้ยไม่เท่าเก็บไปนี่มา
อึบ
หากระแดดมื้อนี้เลย
มื้อวานนี่ก็ฝนตกมื้อวานนี่เนาะ โดยเนาะทางผู้วงเพิ่นก็มัดซอยพี่น้อง
มันบ่เป็นจ้ะ
มัดบ่เป็นบ่ โอ้ยกล้องล่มซะบ่จังเนาะ อึบ ยากแท้เนาะ เออ เราตัวอันตัวเรามัดแล้วก็มีเนาะมีแต่มาห่อแต่ที่ซื้อบ่
อืม
อ่าห่อจะไปเปล่าแล้วล่ะ
เก็บห้อง
เอาไก่เป็นยังอันนี้
อืมกูเออ
อ้าวมันนอน อันนี้ลูก
แม่นบ่
เนี่ยนอนคือ
แกนอนแล้วแข็งมันตี
เปลี่ยนอาชีพใหม่ละ
แข็งมันตี
หูจะนาง
เนี่ยเพิ่นยำออกก่อนนะบ่เห็นข่อยเออเพิ่นยำออกอีกหน่อยนึงเออ
แม่แหละ อีชิบเก้าอีชิบอีชิบเก้าอีชิบไม้ก็เอ็ดอยู่ให้เลย
มันบ่ล่มบ่วะ ใส่ใบเดียวติอันนี้นะ
ใช้ชงใช้ใช้ชงนะ
ใบเปล่านี่ได้ ป้าคือเอาสองอันเดียวพอดีค่ะวะ
อ่า
เด้นี่พอดีเลย
พอดีแล้ว
อืม ใบยานางได้บ่ซาวมัดแม่นฮอดบ่
โอ้ยคิดมา
สิบมัด
ชิบมา
คิดมา
พอได้ซื้อน้ำเนาะ
โอ้ย โอ้ยชื่อน้ำก็มีพ่อฉัน
ซื้อน้ำก็บ่พอ
ได้จะซื้อน้ำตก
น้ำน้ำ
เยี่ยมตุ๊กได้
ไม่มันแข็งกว่า
เยี่ยมตุ๊กอยู่ได้อยู่แล้ว
ทำได้ โอเคหรือบ่ได้หมัดไปหมดเลยเหรอ
ยัง
ได้แล้ว
อืม เบิดป่ะนี้อะ
ไม่ได้อ่ะ
ยังสอง
อืมสองมัด มันบ่แน่นมันบ่นั่นเกินเป้านะ
ทำทำที่สองอัน
เนาะ
เอาอันน้อยนี่ช้อนเอาที่นั่นเออ พันแล้วไม่แน่นะเอาอันนั้นพัดเลย
มันต้องเอาตัวยาวๆเนาะ
อืม
ตัดอีกต่อ ปะนางเพิ่นก็มาเตาถ่านนะเนาะเสียงแซวๆอยู่
แม่
เด้งามแล้วบัดนี้
ของข่อยงามกว่านี่
งามกว่าบ่ป้าใหญ่กว่าอีกเนาะ <laughs> โอ้พี่น้อง ใส่จักมัดรวมเบิด
มาอยากสิ่งดีสิ่งเด่นแล้วบัดนี้
สอง สี่หก แปดสิบสิบเอ็ดสิบสองน้ำเจ้าแล้วเนาะ
เบิดเลยแล้ววะ
ใส่สิบสองมัดนะ
เสียงมาก
เอาใบเป้าห่อ
มัดละพันกีบ มัดพันกีบพี่น้องเนาะรวมมันนี่กะแบบแต่เก่าแห้งถือ เท่าไรก็แต่เก่า สองมัดค่ะมัดสองมัดบ่สามมัดสองเฮ้ยสามมัดพันหนึ่งน่ะ
สาม สาม อืมสามารถพันหนึ่ง
อืม เดี๋ยวนี้ยังว่าขึ้นอยู่แต่ว่าแต่เก่าแห้งแล้วนะ
สามารถพันหนึ่ง
กระตายจ้ะ บัดนี้แบบว่าโฮมไว้สองมื้อบ่ถึงขายหรือว่ามื้อนี้ก็เอาขายแล้วบ่
โอ้ยขายมื้อนี้แล้วเลย
อ่ะตัวนั้นเด้อจ้ะ มาสิหอย
ตัดไป
มันมันบอก
เตาถ่านจะจุดแหละ
ดูไปเลย
อืม ใบนี้เนาะมันจะไง เราสิมาให้
อืม อึ๊บโอ้ย
โอ้ยชนะก็หาอีก
เดี๋ยวนางก็บ่อยากมีแล้วเนาะ
นี่นี่ละ
อืมเอาสองอันก็ได้นะ
เอาช่อง เราชื่อช่องอันอ่ะ เอามันง่ายเลยอ้าว
มันบ่อยากมันบ่อยากอันนี้เนาะ เอามาสองใบพี่น้องไงมันนั่นๆเนาะ <laughs> มันจังแน่นๆนั่นนึง ได้อยู่ติ บ่แม่นบ่อันเก็บสองมือจังจังให้เรามาเอาบ่แม่นเนาะ
มาเอามันนี่แหละอ่ะ
มาเอามื้อนี้บ่มันจังบ่เหี่ยวเนาะ
นี่ดูสิ <laughs> น้อยยามากเลย
เพิ่นไปขุดยานางแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเนาะคะก็มาวาง
โอ้ย
อันนี้ก็บ่ายโมงเลยว่าถือว่าโดนเติบเลยเนาะ
เออ <laughs>
ไปตั้งแต่ตัวไปอัน
ไปโอ้เป็นโมงแล้วเด้
ถ่ายคลิปพอเฒ่าอะไรพี่น้องเนาะจนมาหอดตอนนี้
น่ะโมง
กิน
โหดเลย
เดี๋ยวจักมัดเนาะ
ได้สิบสองบ่หนึ่งบ่ บ่ทัสมัครให้ก่อน
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีไหมเฒ่า
ให้สบายดี
เลย
พอแล้วติ
มัดซอยเพิ่นกินเนาะของแม่พี่น้อง
หมดบ่ได้อีกสองหมัดก็บ่ได้เนาะ
โอ้
ได้สิบสองแม่นบ่
ได้สิบสองสิบสามหมดอ่ะ
ข่อยยันตัวข่อยมัดนะข่อยยันมัน ข่อยยันมันมัดน้อยโพด
อ่ะ เอาชื่ออีกนะ
ได้บ่ซั่นนี้
บ่เป็นหยัง
อีก
ไปอีกบ่
ชื่ออีกเลยมันให้มันไม่เถอะ
ให้มันใหญ่ๆเลยเนาะ
พอดีแล้วเนาะ มัดซั่นนี้กะ
ตอนดีแล้วบ่ได้ใหญ่ปานใด
ไก่เนี่ยก็นอนคักอะไรมักอยู่น้ำคน
โอ้ย แข็ง
เติมเติม
แข็งแข็งหักเลย
หากะมาเมื่อกี้นี่ติ
อืม อ้าวดูพูด
อืม แดดออกเนาะมื้อนี้ฝนบ่ตก
เพิ่มอีกอันหนึ่งบ่อันนี้นะ
อืม
ใส่อีกอันหนึ่งบ่
อืม
อืม
ถึงยอดบะบวบบ่นี่บ่แม่นเนาะ ยอดบะอื้อ
ยอม ยอมอื้อ ที่เราเรากินกับแจ่วได้
ลวกจำแจ่วบ่ว่ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
บ่ยัง
ปลาดิต่อ บ่ายโมงเลยพี่น้อง
บ่ายแล้วบ่
ข้าวเที่ยงยังบ่พออยู่เพิ่นว่า <laughs> ว่าเนาะ
ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
เขาทิ้งไง เขาทิ้งยังไม่กินเลย
อันนี้ซ่อนสองใบเนาะมันจังเงินหนาๆเนี่ย เวลาเพิ่นไปขายมันจังบ่เหี่ยว
แต่ละใบคือเห็ดใบเดียวได้
สองก็ได้ใบหนึ่งก็ได้ถ้ามันใหญ่เด้ บ่ใส่กระตาไว้บ่
แต่กีตาร์
ใส่กระตาจัดงามๆเลยสวยๆงามๆเลย
อืม มันจังงามๆเนียนๆ
ไปแต่เช้าหากะมาติ
มัดใหญ่เนาะมัดละพันก็ซ้ำซ้ำสี่อันซ้ำสี่ยอง
ไปเถอะไปเถอะ
ซุมนี้ก็พอดีแล้วเขาว่าเขาบ่ได้ย่องเขาปั่นเอาได้
ซ้ำ ปันตลาดนะแต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดเองเฮาหั้นนะ
ก็แบบ ล้างดีๆแล้วก็ปั่น
มันบ่ได้นับก่อนนะคะลืม
เป็นน้ำเขียวๆ
นับก่อนเนาะ
โอ้ยไปเช้าได้ชิบมัน
สองสี่
ใจบ่ดีเลย
อึบ
อ้าวไผมานะ
คนสวย
อ่าตัวประเทศ
สบายดีอะไร
สบายดี
มาแต่ไสน้อ
มาเอาผักขะแยงมาปลูก
มาม่า ได้เยอะบ่
เออ
จะลายอยู่ได้
ป้าตุ๊
เดี๋ยวเอามือเช็ด
เอามาปลูกใส่หนองกบในเฮือนกับเอามาให้
อันนี้
เอาในถุงหน้าน่ะบ่
แม่ในทงงาน
โอ้ยมันมันเกิดเนอะแรมเนาะ
เออ
ก็เลยคอยยิบมาได้หลายเลยไปเถ่าเลยนี่
โอ้ยใจอยู่ได้
จากได้จากหมัดสิ
ปลายสิบสามมัดบ่
สิปลูกปลูกเบิดบ่นี่
เอามือแบ่งกันกับพระเจ้านั่น
ที่ชามบอก
สามสิบสี่เนี่ย
คือเอาไปสอนได้แหละ
โอ้ได้บ่หลาย
อีก
ปลาบ่
พอกินอยู่
อีกอีกอันหนึ่ง
กุ้งกับหอย
ไปชนชื่อ
เพิ่นเพิ่นได้กินหอยใด
ไปชนชื่ออะไร
เออไป
ฮะ
ไปชน
นี่แหละในนี่แหละในรูปนี่แหละหมดแล้วไปเก็บผักขะแยงนี่แหละ
มือไปชนกับพือ
กับแม่เฮา
นั่นก็ไปเก็บไปสอบเลย
กับแม่เพิ่น
มาแต่เช้าคุณบอก
แม่นแต่ แปดเก้าโมงพู้นแหละ
แง่มันบ่ได้ตัวนี้
นะถึงนั่นดี
มาก็เจอไอ้แหลมเนาะมื้อนี้
คือไม่เท่าเออเท่าตูนี่
อ๋อนางมา ฮ้อนแห้งก็เป็นจะเป็นวิน
นะ
เนาะ
แดดโพด
โอ้ไม่เท่าจนไปวิ่งมาแค่นี้
ไปเก็บกับปานางบ่
แต่ละมื้อแดดบ่ออกมีมื้อนี้แหละ
แม่น เห็นแม่เฒ่ายางมาชวนเพิ่นมานำเพิ่นว่าบ่มา
มาเถอะ
เพิ่นค่าเพิ่นจะลูกเพิ่นบ่เห็นเพิ่น
ถ้ามันมาคือเพ่นฮอดก่อน
หาฮอดก่อนใจอีก
อืม ตัวอะไรเป็น
เอาเห็นแต่ละเถื่อนั้นเล่านะย่างก่อน
บ่เพิ่นน่ะท่าเอิ้นอยู่เอิ้กเอิ้กอยู่ในได้เขาจะฮอดบี้เลย
โอ้ย มันเนอมันเนอ
มาเช้านี้เนาะยังย่างไปก่อนเนาะ
มาชูฮอดเฮิรนล่ะ โอ้ยคนเป็นวิ่งคนมาฮอดแต่คนอาบน้ำ <laughs> เขาที่นอน
มันฮ้อนแห้งพุ่นเนาะ
เรายังบ่ได้นับเราลืม นับใหม่ก่อน
นับเบิ่งดูหา
เราลืม
นับผลงานผลงานแม่เฒ่ามื้อ
โอ้
สอง
นี้เด้อ
หก
เดี๋ยวมันนี่ใดไปโทรเล่า
แปด
สิบเขาภาษาไทย
สิบสอง
บางบ่อนก็บ่ค่อย
มันเก็บได้หลาย
สิบสี่
มีปานใดคนเก็บก็มีหลายอยู่
สิบสี่
ได้สิบ
ได้เขาเจ้า
มัด
สี่มา
มาเก็บ
ไอ้ชื่อว่า
บางคนเขาเจ้าก็
สิบสี่
ตื่มอีกงั้นหอดซาวเนาะไปหาหูดอยู่ไส
คอนกระสอบมา
โอ้จะไปชูที่ได้แค่หกมัดไปตื้มอีก
ให้มันหอด
จักมัด
แล้ว
ซาว
ก็ฮะ
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ คือเมื่อกี้นี้สิบสามบ่แม่นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวคุ้มเฮานั่นหลายเนาะไก่
เรียกเพิ่นอยู่อยู่ในนั้นเพิ่น
นั่นไก่
มันไก่
เนี่ยบนเชื่อ
มันมีผู้ไปส่งเจ้าน่ะไปเก็บอยู่ในวายได้อยู่นาง
ได้มัน
น่าจะเก็บยังได้ในแรมเนาะ
ไก่
มันยาวไปเลย
ใบตองก็ลายทางนั้นน่ะ
เอาอันนี้ปกไว้นี่มันจังบ่เหี่ยว
อืม
ต้องเป้านี่บ่
นี่ก็บนว่าทางนี้บ่อยากมี
มันนี่
อืม
ไม่ถ้าเราเห็นเราเก็บมาตั้งแต่ผม
ย้อนเก็บเอาจนได้ได้ละ
นี่
ได้สิบสี่พันกีบพี่น้องไปแต่เช้าเนาะ ไปแต่เช้า
มีชุดมาน้ำ
ก็ได้ซื้อน้ำกินเนาะ
ที่น้ำก็ห้องมีพ่อโอ้ย
พอพอพอได้แต่น้ำ ตุกตุก
ใส่แต่น้ำตุก
ตุกหนึ่งอะไรก็
ตุกตุกตุกหกพัน
ตุกหก
ถ้าว่าน้ำกินอันนั้นบ่ได้สิบแปดพันผู้ใด
กาแฟนมมันได้
ฉันว่ากาแฟนมเราบ่ได้
กาแฟนมจุ๊บ
แปดพัน
แล้ว
อยู่พี่ทุกพวกอยู่แถวคุ้มเลย สิบสองได้อันนี้น่ะ
มันมันเป็น เป็นโรงงานน้ำได้อยู่ลุม
งานมีท่านเป็นใกล้อยู่พี่ก็ยังว่าชิมาเอาอยู่พี่เนี่ย
อืมและมื้อนั้นยังเงิน
ท่านมีซาเล้งนี่อยากมาเอาอยู่พี่
ต้องใส่รถใหญ่เนาะมันจังได้หลาย
ก็แม่นน่ะ
รถจักรเลยตุก
โคตรอยู่ดีได้
ตรงน้ำพ้นค่ะนะ
เดียว
น้ำพ้น อยู่ปะนางแล้วก็ตรงน้ำพ้น เพื่อนหักบริตรง
ตะกี้แหละโอ้ไปซื้ออยู่บรรทัดสิบสองสิบสองโอ้ว่ะ
แม่น่ะที่สองพัน
บะแถวห้านเฮาเนี่ยยังสิบสามเลย
จนหูรูป หูรูปไปไปซื้ออะไรเถื่อ
มันแพง เนาะ เบิ่งคือเต็มอันนี้คือได้น้อยใช่ปะ
บัดนี้เด็กน้อยเฮ็ดกระตุกแตกก็
โอ้ยเต็มกะ
เต็มกระตาได้สิบสี่พันหนึ่งเนาะ
บ่มี บ่มีน้ำใส่บัด แต่เต็มกระตาสิบสี่มัด
ไปหาที่เด่นตื่น
ไปเก็บหลายๆคนเนาะมาโฮมกัน
หามาตื่น
ใหญ่เลยเนาะ
หลายๆ
ใหญ่เลยเอาทำไม
จะจะเอาโถเลยให้
อืม
เอาไหมค่ะอยากได้เอาไว้
บ่
ผักขะแยงก็เกิดใน <laughs> ผักขะแยงยาวเลย
น้อย
ง่ายเลย
เมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้ไว้สิมา
เลือกเอาค่ะ
เอาเฮ้ยนั่นบ่เอาเฮ้ยนี่เฮ้ย
เก็บแต่บ่ได้มา
อืม
ยาวนั่นบ่
แม่
เฮ้ยถึงนั่น
รอเอาไปเบิดแถวนั้นมากับก็เล่มไปอะไร
เออ
แกงหน่อไม้เนาะซึ่งที่แซ่บใส่ผักขะ
เล่นไปจ้ะ
ใช่แล้วนะ
แยง
แยกเลย
อืม
จบเลยนะ
แซ่บแล้วปลาแดกนัวๆ
ไปได้เงินแล้วแซ่บหัว
บ่ได้
นั่น
ว่านี่แกงน้ำไหม้คือเนี่ยบ่ได้ออกมาได้ใส่
เมื่อวานนี้ถ่าเพิ่นโอ้
อืม
เราได้ใส่ผักกระแยงแห้ง
ย วันใดเด้ปลาแดกสิมามิจิลีอยู่เสิร์ชหากันเลย
ไม่ไทย
เด้ เพิ่นว่าจะกินเด้แกงหน่อไม้
เออ
โอ้ยก็เงินในนี้ช่วยหอนๆเออ
บ่เห็นแสนหาบ่ได้สัญญาณบ่มีเลย <laughs> แถวเฮือนแฮ่งแล้วแหละ
พุงคืออยากออกว่ะ
ไปโหลดคลิปไปโหลดอยู่ใจสายติดกัน
อยู่นอกพู้นแหละบ่มีสัญญาณแถวนี้
เฮานี่
ออกไปผูก
พี่น้องเนาะ
เออออกมานอกอยู่ในน่ะโอ้ยเฮายอมเลยเฮานะ
เพราะว่าแถวนั้นบ่มีสัญญาณเลย
โอ้ย
ถ้าหลิ้นไปนำน่ะแฮ่งบ่นานลงแบบนอกจากว่าเราไปปะไว้หม้องมันมีสัญญาณเราหลิ้นน่ะบ่ได้
ว่าแถวคุ้มนะคือว่าไวแท้ข้าวเดียวหนึ่งลังเสือจะเหรอเอ้าคือไวแท้ลังเสือ
เฮาจนอยากสิ
ขาไปมันจนบอกว่ากวดกวดแม่นไม่พบปัญหาใดๆนะคือไวใช่ไหมคือ
อืม ลงไวติ
ลงไว
เฮาอยากย่อเฮือนเฮาไปอยู่บ้านชายบุญเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืม ไก่เหงาบ่หรือมันเป็นหยังคือจะอยู่แบบนี้
ไม่ได้เอาแข็งมันหัก
อืม
ไก่พูนโตดไก่พูใหญ่นั่นื
อ ม
โตดมันหัก
แต่ว่าเอาน้ำมันให้มัน
เฮาคิดว่ามันนอนซื่อๆได้
มันดีแล้วได้หันมันยังพี
ดีแหละ
มันทำปีแต่เก้า
ก็ขาเบี้ยวเลยเนาะบัดนี้
มันเปียก
นี่ค่ะ เป้แล้วมันขาเบลเลย
เป็นเป็น
ๆเลย
มาหาเราจะนำคนนั่นเลย
ปิ่นมาข้างนี้เนาะ
อืม
อืมปีนมาพี่แต่เก้ามันติดตะเลนตะเลนอยู่
หรือว่าภาควันนั้นนะ
เนาะ
อืม
ดอกยอดยอดยอดมักอื้อ
อืม
ดอกดอกมันดอกมัน
ดอกเอ้ย
ดอกว่า คิดว่ายอดได้
ดอก
อืม
พอได้กินตอนสวน ข้าวสวยเราน่ะสองโมงบ่แม่นสองแล้วบ่
เบิ่งบ่ออกเนาะข้อยก็ได้
ดอกโมงบ่ายโมงครึ่งบ่ายครึ่ง
ยอดก็ว่าดอก
บาย
บ่ายโมงสามสิบหก
พอเท่าแล้วเขาไปตัดพืชทางใดสัน
แดดมื้อนี้
เห็นเราย่างมา
แถวนี้บ่
บ่แม่นพุ่นติเราไป
ทางพุ่นเลย
พู้
เนี่ยมันทำชงเมื่อไปทานใส่เช้า
เราเราไปตาทางใหม่มาจาก
มันไปหุ่นอ้อแยกไปหุ่นอืม
อืม
ตอนแลงเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาอะ
อืม ตัวแรกเป็นตัว แกมันก็บีบมาพี่
มัดหนึ่งเนาะ
หาก็ได้สอง
ครับ ถ้าเราไปแกะนั่นนี่ได้บ่แล้ว
ฮะ
ถ้าเราไปย่องพอบ่
อืม
จังไรคันมันเน่นกับพวก
อืมแต่
เขาก็ซื้อซองมัด
เนาะไปตำอะไรบางคนก็
เถื่อเขาก็ซื้อซองคันต่ำว่านะพ่ออยู่ในคันต่ำคันยามยามมันอึดๆน่ะต่ำเอาได้คือทางบ้านตะกี้
อืม ยานางบ่มีพี่น้องเมืองบ้านกันเนาะบ่มีผักขะแยงก็อึด
บ่มีเลย ต่ำมาเลย ทำไปเก็บก็อยู่ไกลๆเลย
อืม
เก็บเก็บเมื่อใส่ตู้เย็นไว้จนว่า
เก็บทางเจ้าเชียว เก็บทางเจ้าเสียลายอยู่แล้วบอกคุณจะนาง
ไปตากเนาะ
ลายเลยทางบ้านใส่บุญลายที่ได้อย่างนั้น
ลายผัดไปไม่ได้ดิ
อืมไกลเนาะ
มันมันไกล
เพื่อสิฮอดพี่น้อง
เพื่อที่ฮอดว่าพื้นยาง
ว่าบนจะไปเก็บในค่าเดียว
ฉันมีรถเถอะได้เลยบอก
อืม
มีผู้ที่ช่วย
มีแต่ไปหาเก็บแถวใกล้เนาะได้น้อยก็บ่เป็นหยัง
มันมีรถ นะ
อยู่พี่แค่นี้เนาะอันหมาก็บ่กัดไก่แถวเฮือนนั่นน่ะเบิดเลยไก่เฮา
เออแมวว่าสิ
หมากัด
โอ้ยแถวเพื่อนเลยคือการเห็นบอก เที่ยวคาบแล่นไปอยู่
กัด
โอ้ยลังเจอมันคาบไปต่อหน้าต่อตาเลยได้ลังเจอ
กัดมันมัน มันบ่ได้กินได้มันแบบกัดตายแล้วมันก็ปะ
ยานาง
อันนี้มันคาบไปโลดคาบไปเฮือน
สิเบิดเลยไก่
มัด
เขา
ยานางซอยเพิ่นพี่น้อง
ยังใบเป่าบ่หลายบัด
ได้สิบสี่มัดหนึ่งฮอดซาวซ้ำ
ไปหาที่เลย หาที่
ไปหาโหดตื่มเด้
ที่มาหัวช้า
ไปหาตื้ออีกคาบแรงเนาะ
แล้วแลมเพิ่นมาแตะเก็บยานางเอ้ยผักไข่แยง
เก็บผักขะแยง
เว้าผิด
เก็บผักขะแยง
เอาไปปลูกคือสิเป็นเนาะ
แม่น
เออเป็น
ทางลุ่มพี่เอาไปปลูกแล้วมีแต่ขี้ดินมึงไง
อืมแบบบ่ให้อันนั้นเนาะ
พี่ เป็นก้อนเอาไปสิทางลุ่ม
เอ็ดนานเอ็ดนานสิให้เจ้าเอ็ดนานกันคู่แล้วก็ปู
มันจังติดง่ายเด้ อืม
มันไม่ได้ออกมานี่ตั้งเถื่อมากาไกล
มันไกล
นี่
มื้อนี้เลยฮ่าๆก็เห็นเจ้าขี่รถ
โยแต่พอไอเทลเอาไอเทลดิ
ยังบ่ได้เห็นได้ว่าสิท่าเบิ่ง
อืม ถ้าเบิ่งแล้วขับรถบ่
ไอเทล อยู่น้ำพอเลยก็ออกมามัน
อืม
เป็นชาวนมเลยไปได้แล้ววันนี้
ตอนแต่แรกเนาะไปออกบ่ได้
แต่กี้ไปบ่ได้ เป็น
อืม
ไปเช้านี้ไปใส่บาตรก็ไปได้วันนี้
อืม
อืม
แต่กี้ค่ากันอยู่
มื้ออื่นสิไปอีกบ่หูยานางนี่
ไปน้อย
หรือว่าไปแต่มื้อนี้บ่
ฮะจะได้ไป
เอามือละเล็กละน้อยเนาะ
อยาก มึง อืม
บ่ได้ซื้อ
ก็น้อยคือเก่าบ่มาเอา
อืม
เขามาเอาอยู่พี่เลยบ่
มาเอาพี่
อืม
รถไปบ่
รถของเพิ่
มาเพื่อนพระเอกมาแล้ว
นรถ พระเอกละครต้มอิหยังก็ไอ้แหลมอิหยังวะนะลืมเลย
ยอดดอกมะอื้อ
ดอกมะอื้อ
ดอกฟักทอง
ได้ยังยอมคืนนะ
ดอกฟักว่าผดผักแท้อันนี้ ใส่บ่วง
นั่นได้ขโลน นั่นได้ขโลนเบิ้งนู้นอ่ะ
บ่วงบ่วงเจ้าอยู่ไส
เอาคารถลงนัวมันดีจองนี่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 แม่นบ่
เบิ้งนู้น นี่
มันบ่ยอบลงอ่ะ
ตู้ค้างแล้วก็ป้าแต่ก็ไว้ที่นอนแล้วทีนี้ แต่ก็ไว้ที่นอนแล้วก็
จำแจ่วก็ได้บ่อันนี้กินจำแจ่วเนาะ
ก็ได้แหละ ดอก
เราเคยกินแต่ยอดมันเลย
ลวกแจ่มแจ่ว ลวกแจ่มแจ่วก็ได้แกงใส่หน่อไม้แกงใส่นั่นใส่
อืม
อืมแกงจืดไม้ก็ใช้ได้ดอก
นี่เนาะ
ตีมาแล้วก็ชลานี่
อ่ะมะกล้วยเฮือนน้องทงน่ะคือเพิ่นบ่เข้าไปเอา
มะกล้วยอันยังก็
ตัวนั้นตัดลงแล้วเด้ก็กล้วยตัวเป็นหมากนะว่าที่เจ้าว่าอยากกินส้มมัน
อืม ปีมันก็อันนั้นแหละบ่
ที่เพิ่นให้เพิ่นเอาไว้ในตู้อะไรว่าให้เอาเพิ่นเอามาให้น้องเลยเพิ่นจะเพิ่นมาหรือบ่ ยันคือว่าอยากเอาไปกินส้มมะกล้วยบ่ได้มีใครกิน เพิ่นปะไว้
มื้อนี้นะคะก็เห็นแดดเนาะวานนี่ก็มื้อเบิดมื้อ
โอ้ยโอ้ยชนี่บอก
ว่าท่านี้บ่มันหักมันหักบ่ใหญ่มันหน่วยน้อยๆ
อืม
มันบ่ตึงนะเป็นพันธุ์บ่ตึง
มันไม่จื้อ
มันหน่วยสีขาวใสๆนะตึง แต่อันนี้มันเป็นสีเขียว
ของเราแต่เก่าก็มีแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันอันนั้นเลย มันหยังวะ เบิดยามมันเลยบ่จ๊ะ
เรือ
ไม่ยำตีแล้วบอก
เรือมันแก่แก่มันเงามันเงาเก่า
จักแต่เก่าคือว่าได้กินฮอดหมากมันได้
ปกติมันก็โป่งออกเรื่อยๆกะ
อืม
พวกใหม่มันก็เป็นไปเรื่อยๆ
เนาะ ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำนะนี่เนาะมาแล้วก็มัดยานางเลย
อืม
แล้วแลมข้าวเที่ยงแล้วบ่เจ้า
กินแล้วกินแล้วจึงออกมาได้
อืม <laughs> ไปแต่บ่เป็นกระเพาะเนาะเป็นกระเพาะนี่แล้วแล้วเนาะ <laughs> เรากินเผ็ดได้ จะมากับป้านางบ่หรือว่าผู้เดียว
มาผู้เดียว ไปนั่งขี่มาน้ำสะดวก
อืม
จังไรตอนแรกเพิ่นว่าคันบ่มีผู้มาหับอันบ่มีผู้มาเอามาส่งมาเอาในเด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นมาอันนั้นพื้นเพิ่นบ่เตาถ่านเพิ่นหั้นแหละเนาะ
เป็นมากองทานกองพื้นเพิ่น
โค้งเพิ่นมัน
พี่น้อง
อยู่ไปหลายมือเลยด้วย
อืมอืม แม่นเลยแม่เฒ่าก็ได้สองมื้อนี้บ่
ลงมานี่แล้วไม่ได้คือว่า
สองมื้อนี้เนาะเพิ่นจูดวานนี้
นั่งที่ไม่ก็ได้แล้วก็
อืมไม่ตายได้ของเรานะ
อืม
ของเจ้าพัดไม่เป็น มื้อนี้หาก็เห็นแดดคือสิไหม้ไวอยู่ดอกถ้ามันแดด
เนี่ยว่า ทำไม่ได้
โยเนี่ยตกกระตกกระเด้อวานนี่นะ
เออ
จน
แม่น่ะ
แม่นอยู่
ว่า
ตอนเช้าวัน
ตั้งแต่วันนั้นแจ้ง
อืม
จนว่า
อืม
สายมาจนเบิดคาบยังโอ้ย
ไม่ได้ไปเพื่อได้ว่าวันนี้ฝนตกก็ละ
ไปมายากเนาะ
ไปให้ก็บ่ได้เข้าป่าก็บ่ได้
เจ้าปากไม่ได้ไม่รู้เที่ยวไปจัดพื้นนี่ไม่ไปแล้วฝนตกคนนี้
งดก่อนเนาะฝนเช้าก่อนเดี๋ยวพลาดแหละไป <laughs> ขนาดฝนบ่ตกตอนนั้นยังพลาดเนาะ
แม่น่ะ
<laughs> รถรถเขาเจ้าสีดน้ำแล้ววะ <laughs> พลาด
อยู่ไทย
เอาตอนน่ะเด็บช่วงแดดๆหั้นนะ
ไปเจ้าทางบ่
ย่างไปเลยพลาดบ่
เวลาอันลงหน้าเฮือนั่นเลยนี่รถนั่นแหละลูกที่คิดน้ำไปทางนั่นเลย
อืม หลีกรถแล้วพลาดว่ะ
เออ
แต่ว่าเวลาลงมาเดินเจอเฮือหน้าเฮือใหญ่นั่น
อืม ฝนตกแฮงหมื่นนั่นเนาะ ไม่พอเฒ่าก็หาก็ได้เท่าใดก็สองบ่หรือสามนี่แหละ
หาก็ได้ชอง
อืม
ถ้าบุกทุ่งขึ้นไปถ้าบุกทุ่งที่มันไปเอาว่าได้ไหม
เพิ่นอันนั้นเด้เนาะเอามาแก่แก่มาแต่ป่าพู้น
ถ้าบุกทุ่งไป มันชอยแก่ชอยมันมีมา
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่เท่าได้ชิชิมา
เพิ่นได้สิบสี่มัดยานางเพิ่นกะเนาะมามัดใส่กันมามัดซอยเพิ่นพี่น้องกับผู้วงเนาะ เพิ่นไปแต่เช้าพู้นแหละ <laughs> ไปแต่ตอน
เด้คอยลืมคอยลืมชวนเจ้าไปสอนเนี่ยนะ
เพิ่นไปแต่เก้าโมงพี่น้องเนาะหากนมา
น้องในที่เพื่อนคอย น้องน้ำลาวเจ้าของไกลกันนั่นเอง
อันนี้น้ำฝน
ยืนต่อกับเพื่อนนี่มันเราไม่มีน้องมีใน
น้ำฝนเพิ่นก็ใส่เติบเนาะจักว่าน้ำฝนบ่หรือน้ำเพิ่นซื้อนี่แหละ
ป้าบอกอะไรคนสอนนี่มัน
ปนกัน
เอาให้คุยเอาให้บอกเพื่อนเขา
<sighs> มื้อนี้ก็บรรยากาศอบอ้าวเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง
สอนได้
<laughs> ก็วานนี้ก็เห็นแบบฝนตกเนาะพายุพี่น้องเอ้ยโดย เอาเนาะ แวะมาทางเตาถ่านพี่แหละมื้อนี้ก็ได้พอดีเจอแม่เฒ่าเพิ่น อันนี้ก็เป็นพื้นของพ่อเฒ่าคูนเนาะพี่น้องพ่อเฒ่าไอ้ทงเพิ่นหากะตัดมาเพิ่นก็คนมานี่แหละเพิ่นยังถ่ายธงแก่มาซอยอยู่เนาะ ไอ้ธงเพิ่นก็ว่าสิไปตัดพื้นซอยกันว่าตัดพื้นกับพ่อเฒ่าเนาะจากมือใดแหละพี่น้อง เอาเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี